พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Sword of Justice อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของคฤหาสน์หรือว่าการสร้างบ้านปลูกผักเลี้ยงสัตว์ที่ผมได้ติดไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองครับท่านผู้ชมเลเวลประมาณ 43 ครับมันจะมีคำสั่งคฤหาสน์ขึ้นมานะครับพอเรากดตรงนี้เสร็จปั๊บ quest มันจะเด้งขึ้นมาด้านซ้ายตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็คลิกตาม quest ได้เลย quest เขาจะให้เรามาหาพี่คนนี้เพื่อทำการซื้อโฉนดที่ดินราคา 20,000 ซื้อเสร็จแล้วต้องกดใช้ด้วยนะครับมันเด้งขึ้นมาด้านขวาเลยครับแล้วก็กดแตะตรงนี้ครับเป็นลายเซ็นของเราเพื่อที่จะยืนยันความเป็นเจ้าของและหลังจากนี้ก็จะปลดล็อกระบบบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวพาไปที่คฤหาสน์ก่อนเลยกันละกันด้านขวาล่างเมื่อเข้ามาแล้วเขาจะสอนเรื่องของการวางบ้านก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับก็วางไปได้เลยครับผมหลังจากนั้นเขาจะให้เรามาที่ฟาร์มปลูกผักนะครับผมซึ่งเขาจะสอนค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะก็ทำตามเขาได้เลยครับอย่างแรกที่เขาให้ทำเลยคือซื้อแปลงเพาะปลูกนั่นเองครับหลังจากนั้นก็กระโดดเข้ามาที่แปลงปลูกผักได้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้กดตรงด้านขวาครับมันจะมี1ช่องกับ4ช่องครับ4ช่องคือเรากดทีเดียวเขาจะทำเลย4ช่องจะประหยัดเวลาในการเล่นได้มากกว่าครับอ่ะก็ฟาดทีเดียวได้4แปลงเลยนะครับผมอันนี้คือกระบวนการเตรียมหน้าดินนั่นเองนะครับเพื่อใช้ในการหว่านเมล็ดทีหลังหลังจากนั้นก็ทำการปลูกผักกันเลยนะฮะก็แนะนำว่าให้ปลูกหลากหลายหน่อยครับถ้าไม่มีเมล็ดพันธุ์ไม่เป็นไรนะเราคลิกได้เลยแล้วเขาก็จะแนะนำขึ้นมาเลยครับว่าเอ้ยเราจะซื้อกี่ชิ้นนู่นนั่นนี่ผมซื้อไว้อย่างละ4ก่อนกันละกันเอาเฉพาะฤดูกาลนี้ครับหลังจากนั้นเราก็คลิกที่เมล็ดพันธุ์แล้วก็กดหว่านเมล็ดที่บริเวณด้านขวาได้เลยนะฮะแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ก็จะเห็นความแตกต่างแล้วเนาะอันนี้ดูเหมือนว่ามันมีการเพาะปลูกไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะงั้นก็เดี๋ยวหย่อนให้มันเต็มไปเลยแล้วกันครับปลูกทีเดียวให้มันเสร็จๆไปเลยนะฮะ เมื่อเราใส่ครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาที่บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการเปิดประตูรดน้ำนั่นเองครับทีเดียวก็จะเป็นการเติมน้ำหมดเลยไม่ต้องไปนั่งรดทีละแปลงอันนี้อย่างชอบเลยครับหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราโรยปุ๋ยนะครับซึ่งก็คือมายืนที่แปลงปลูกผักนี่แหละดูด้านขวาล่างมันจะมีปุ๋ยอยู่เห็นไหมครับอ่ะโรยไปได้เลย ผมต้องซื้ออีกเพียบเลยครับเพราะว่าปลูกไว้เยอะครับแต่น่าเสียดายครับตอนนี้เลเวลการเพาะปลูกยังไม่ถึงก็เลยยังไม่สามารถซื้อปุ๋ยได้งั้นก็กลับมาเก็บผลผลิตกันละกันนะครับกดปุ่มด้านขวาล่างเลยครับทีเดียวได้4แปลงเลยเป็นไงครับสะดวกสบายดีไหมพอเราอัปเกรดแปลงเพาะปลูกขึ้นขั้น2ตอนนี้เราสามารถปลูกพืชในน้ำได้แล้วนะครับผมปลูกไปแล้วบางส่วนนะครับการปลูกก็ง่ายมากเลยครับก็คือซื้อเมล็ดแล้วก็หย่อนลงไปได้เลยเนาะแค่นี้แหละจบเลยนะครับไม่จำเป็นต้องรดน้ำหรืออะไรทั้งสิ้นครับเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำอยู่แล้วเนาะหลังจากนั้นเขาจะให้เรามาที่ตลาดน้ำนะครับจะเป็นการปลดล็อกอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือการซื้อขายของพ่อค้าถ้าเกิดใครเล่นมาสักพักหนึ่งมันจะมีปุ่มตะกร้าขึ้นมาด้วยนะครับตะกร้าเนี่ยจะเป็นการเอาพวกผลผลิตต่างๆมาใส่ไว้ในนี้ครับแล้วเราก็จะได้รับเงินด้วยนะครับแนะนำว่าเอามาใส่ไว้ในนี้เป็นการบันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาไปขายครับส่วนใครจะขายก็ไปที่เป็นรูปคนกับรูปเงินนั่นเองครับช่วงนี้องุ่นขายแพงใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่องุ่นจริงๆมันต้องเอาไปแปรรูปก่อนนะครับซึ่งอันนี้ต้องอัปเกรดบ้านก่อนนะถึงจะแปรรูปได้ หลังจากนั้นจะปลดล็อกระบบ sandbox ครับดูด้านขวาบนที่เป็นกล่อง 3 กล่องติดกัน ในนี้ก็คือการออกแบบบ้านโดยที่ไม่สูญเสียทรัพยากรนั่นเองครับแต่ว่ามันไม่ได้จะอยู่ได้ตลอดนะครับก็คือเอาไว้ใช้ในการออกแบบเฉยๆเมื่อเราเข้าสู่โหมด sandbox แล้วก็ดูด้านบนที่เดิมได้เลยเนาะตรงนี้ก็คือการออกแบบนั่นเองครับจะเห็นว่ามันปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับอยากจะดีไซน์อะไรก็เต็มที่เลยครับ ถ้าเกิดอยากจะออกจากโหมด sandbox ดูด้านขวาบนครับใกล้ๆกับสถานที่ออกแบบอันนี้นะกดอันนี้เสร็จปั๊บก็จะกลับไปที่โหมดบ้านเดิมของเราครับและทุกอย่างก็จะถูก reset ไปตามที่ได้เล่าให้ฟังไปก่อนอันนี้นั่นแหละ ส่วนการจะเลี้ยงสัตว์นะครับท่านผู้ชมต้องทำการปลดล็อกคฤหาสน์ระดับ 2 ก่อนนะครับอ้าวแล้วทำยังไงได้ใช่ไหมครับอย่างแรกเลยคือเขาจะมีเงื่อนไขอัปเกรดอยู่ที่หน้าคฤหาสน์นี่แหละครับเนี่ยเห็นไหมต้องไปทำอะไรบ้าง ซึ่งถ้าเกิดเราทำตาม quest เนี่ยมันจะผ่านสีเงื่อนไขล่างอยู่แล้ว ให้เราเนี่ยไปทำการสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมภายในบ้านของเราให้มันได้ 360 คะแนน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของท่านผู้ชมเลยนะครับว่าเราจะดีไซน์บ้านยังไงครับเดี๋ยวผมขอออกแบบก่อนกันละกันเอาให้มันถึง 360 คะแนนแล้วดูด้านบนได้เลยนะเขามีบอกอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้กี่คะแนนและนี่ก็คือตัวอย่างบ้านที่ผมออกแบบเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วครับเป็นไง ก็พออยู่ได้พออยู่ได้ที่ดีหน่อยก็นี่แหละ ตรงนี้แหละทำเป็นชั่วโมงนะที่ท่านผู้ชมเห็นแค่เนี้ยแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลามากขนาดนั้นเกมนี้จะมีระบบช่วยสร้างอยู่ด้วยนี่คือตัวอย่างบ้านที่ผมให้เกมช่วยสร้างเป็นไงครับ ดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยใช่ไหมและผมจะบอกว่านี่ยังไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าตังค์ผมไม่พอครับอ้าวแล้วจะให้เกมช่วยสร้างได้ยังไงใช่ไหมดูด้านบนที่เป็นคำสั่งบ้านใกล้ๆกับแผนที่ครับคลิกเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายจะมีคำสั่งแม่แบบเห็นไหมครับไอ้ที่ผมใช้อยู่ในขณะนี้คืออันนี้นะครับแล้วมันก็มีหลากหลายมากๆเลยครับแล้วเวลาเราจะปลดล็อกเนี่ยก็สามารถใช้หยกฟรีที่สามารถหาได้จากในเกมเลยครับเมื่อเราเลือกแบบแปลนได้เรียบร้อยแล้วครับเขาจะมีบอกว่าเราจะต้องปลดล็อกอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ผมแนะนำครับใครที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยตังค์ยังไม่มีใช่ไหมเอาออกให้หมดก่อน มันจะมี 2 หน้านะ อันนี้คือหน้าแรกใช่ไหมแล้วก็อีกหน้าหนึ่งครับเอาออกให้หมดก่อน เขาจะมีบอกว่าเราจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ที่อยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้เห็นไหมครับนั่นแหละท่านผู้ชมก็ลองคลิกดูทีละอันว่าอันไหนที่เรายังไม่ปลดล็อกและต้องปลดล็อกเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยตังค์ไม่พอข้ามไปก่อนก็ได้นะครับไปดูที่อันที่2อันนี้ตังค์พอไหมไม่พออยู่ดีนั่นแหละก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมลองไปคลิกดูนะครับว่ามันมีอะไรที่เราสามารถที่จะสร้างได้ในตอนนี้บ้างไหมก็เลือกรายการนั้นมาก่อนนะครับ ส่วนวิธีการเลี้ยงสัตว์ก็มาที่โรงเลี้ยงสัตว์ก่อนได้เลยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลี้ยงอะไรนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเป็ดเหลืองกันแล้วกันครับสัก2ตัวซื้อมาได้เลยซื้อเสร็จแล้วกดด้านขวาล่างเพื่อทำการฟักนะครับ รอแป๊บหนึ่งนี่ไงมาแล้วมาแล้วโอ้โหน่ารักมากทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการจะเลี้ยงเนี่ยเราก็คลิกที่น้องได้เลยนะครับหรือไม่ก็ดูด้านขวามันจะมีสถานะของสัตว์เขาจะบอกอยู่ว่าต้องการอะไรอย่างเช่นตอนนี้เขาหิวครับอ้าวหิวแล้วทำไงใช่ไหมก็ต้องให้อาหารก่อนนะครับผมให้อาหารคือตัวนี้นะนี่ดูด้านขวาล่างตัวนี้นะครับคือการให้อาหารถ้าไม่มีก็สามารถซื้อได้นะครับแต่อันนี้มีแล้วก็ให้ไปได้เลยนะครับโอเคพอเราให้อาหารไปเสร็จแล้วมันขึ้นเลยบอกว่าสามารถผลิตได้ผลิตคือข้างๆกันก็คือเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากตัวน้องนั่นเองนะครับ ส่วนอีกอันนึงนกหวีดอันนี้คือเป็นการสั่นกระดิ่งเรียกน้องๆเดินตามเฉยๆไม่มีอะไรเนาะส่วนที่เป็นรูปนกนางแอ่น2ตัวคือการไล่ออกหรือว่าเลิกเลี้ยงนั่นเองนะครับส่วนอันแรกสุดที่ข้ามมาที่อยู่ด้านขวาสุดอันนี้ก็คือการลูบหัวน้องๆมอบความรักให้แล้วน้องก็จะ drop อึมาให้ด้วยนะครับเป็นไงน่ารักไหมนั่นแหละวิธีการเลี้ยงสัตว์ก็จะราวๆนี้นะครับเมื่อกี้เราซื้อเป็ดมา2ตัวก็อย่าลืมไปเลี้ยงอีกตัวหนึ่งด้วยวิธีการเดียวกันนะครับและส่วนสุดท้ายที่จะปลดล็อกออกมาคือระบบแปรรูปท่านผู้ชมจำไอ้2อันนี้ได้ใช่ไหมครับที่พ่อค้ารับซื้ออยู่นั่นแหละครับเราต้องเอามาแปรรูปวิธีการแปรรูปคือให้ท่านผู้ชมหันมาด้านซ้ายของแปลงเพาะปลูกแปลงแรกครับเราจะเจอมีอยู่3หลังใช่ไหมครับหลังที่จะเปิดในตอนนี้เลยคือหลังที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้ผมได้มีการคราฟของรอไปเรียบร้อยแล้วมันคือสีย้อมนะที่พ่อค้าเขารับอยู่ครับเดี๋ยวผมกดรับก่อนกันแล้วกันเนาะจะได้มีช่องว่างในการผลิตคือมันไม่ได้ผลิตได้ตลอดกาลมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับและด้านซ้ายเขามีบอกอยู่ใช่ไหมว่าตอนนี้องุ่นกำลังแพงเลยแต่น่าเสียดายองุ่นผมยังไม่พอครับก็เดี๋ยวไปรอปลูกมาให้เรียบร้อยก่อนถ้าจะไม่ผิดคือใช้10ผลนะครับในการที่เราจะทำสีขึ้นมาอันนึง แล้วเดี๋ยวพอเราอัปเกรดขึ้นเลเวล5นะครับจะมีคำสั่งจัดการด้วยพูดง่ายๆก็คือให้คนมาทำการปลูกผักแทนเรานั่นเองครับให้เราดูด้านซ้ายจะมีคำสั่งมอบหมายไร่นาเห็นไหมครับนั่นแหละก่อนหน้านี้ผมให้พนักงานหรือว่าชาวนาเนี่ยไปปลูกพริกมานะครับตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขาปลูกอีกเราก็ต้องเลือกแปลงเพาะปลูกก่อนนะแต่ว่าแปลงแรกที่จะสามารถให้เขาช่วยงานได้คือแปลงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกเมล็ดพันธุ์ได้เลยว่าจะให้เขาช่วยปลูกอะไรนะครับเขาก็จะมาช่วยปลูกให้นะครับซึ่งจะมีเวลาบอกด้วยนะว่างานจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับส่วนการเลี้ยงสัตว์กับแปรรูปแบบอัตโนมัติก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่น่าเสียดายที่เลเวลผมยังไม่ถึงไงต้องรอให้เซิร์ฟเวอร์เปิดไป12วันก่อนเนาะถึงจะสามารถอัปเกรดพวกนี้ได้ และผมจะบอกว่าภายในบ้านของเราเนี่ยมันใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมเห็นภูเขาด้านหลังไหมเราสามารถไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเปิดแผนที่ขึ้นมาดูเลยก็ได้ครับมันจะมีจุดวาร์ปอยู่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยและนี่คือบรรยากาศบนเขาของเรานะครับอาจจะต้องเล่นไปไกลสักนิดนึงครับเราถึงจะซื้อแปลงบ้านตรงนี้ได้นะครับผมและเดี๋ยวพาไปให้ดูเลยว่ามันสูงขนาดไหนเป็นไง สูงไหมโคตรสูงเลยและด้านล่างนั้นก็คือโซนที่เราออกแบบกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับเป็นไงสูงไหมโคตรสูงและไม่ได้มีแค่บนยอดเขานะครับชายหาดก็มีนะไปเดี๋ยวพาไปดูนี่เป็นไงแปลงนี้ก็ดูดีเนาะด้านหลังเป็นเขานะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นหาดทรายนะครับติดทะเลครับเราสามารถที่จะไปว่ายน้ำเล่นได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ดูดเวลาสุดๆ ส่วนการออกจากที่นี่นะครับท่านผู้ชมก็เปิดแผนที่ขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วเราก็ซูมออกมาครับแล้วท่านผู้ชมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เลยครับอย่างเช่นผมติด quest อยู่ที่เมืองนี้ใช่ไหมแล้วก็คลิกเข้าไปในเมืองได้เลยครับเขาก็จะซูมเข้ามาในแผนที่นะครับแล้วเราก็เลือกที่เป็นรูปรถนะครับอันนี้ก็คือระบบ Fast Travel นั่นเองครับจะเห็นว่าผมไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวว่างๆค่อยไปเปิดกันละกันนะครับไปวาร์ปเลยงั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่กับเกม Sword of Justice ครับ